สวัสดีครับ อยู่กับผมอาตุงมาคัสนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นกิจกรรมใหม่นะฮะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าด่านใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ด่านใหม่ที่เราจะไปเล่นนี่มันก็เกี่ยวข้องกับกิจกรรมใหม่นะฮะ ก็คือกิจกรรมที่ไปแลกเสื้อซอมบี้นั่นเองนะฮะ หรือว่าช่วงฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ครับ ก็กิจกรรมก็จะอยู่ตรงหน้ากิจกรรมเลย แล้วก็กิจกรรมมันจะเขียนว่า Halloween Passing นะฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกชุดอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เก็บสะสมไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันก็สวยอยู่นะครับ ก็พอได้นะฮะ ของฟรีนะ ก็นี่ครับ ก็ต้องเล่นกิจกรรมตามด่านพวกนี้นะครับ กี่นาที กี่นาทีนะครับ เขาก็จะแจ้ง map ตาม ตามนี้นะฮะ เออ นะครับ แล้วก็กดโหลด map ก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ แล้วก็เล่น map นี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ map นะครับ ฝ่า ฝ่าความหลอนคืนสยองขวัญนะฮะ ซึ่งชื่อด่านก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่จะเป็นคู่มือผู้รอดชีวิตนะฮะ ซ่อมเครื่องไฟฟ้านะครับ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแล้วก็หลบหนีนั่นเองนะครับ มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ โอเค ถ้าเราเป็นคู่มือปีศาจนะครับ เราก็จะได้ไล่ล่าคน คนที่ไปซ่อมเครื่องอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราคือผู้รอดชีวิตนะครับ ว่าเราจะเอาตัวละครไหนไป อ่ะ อ้าว ชนะแล้วเหรอ ตอนนี้ผมยังอยู่แรงค์บรอนอยู่นะ แรงค์บรอนหนึ่งนะครับ ก็ไต่อันดับขึ้นมาเป็นบรอนสองนะ เออ กิจกรรมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็เล่นไปนะฮะ ก็เอาเสื้อแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรนะ โอเค ผมก็เลือกเป็นตัวแคคตัสแล้วกันนะครับ ได้เล่นสักทีนะ อืม ก็จะเป็นตัวละครตะมุตะมีนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะ ชนะอีกแล้ว อะไรวะ ยังไม่ทันเล่นเลยโอเค
โอเค
สองตานะที่เราชนะมาเนี่ย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ เราก็ซื้อเป็นตัวเจ้าหมาป่ามานะครับ เป็นตัวละครในเกม Free Fire นั่นแหละนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นสัตว์เลี้ยงในเกม Free Fire นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวหมาป่านะ ซึ่งเห็นหมัดล่องหนเว้ย <laughs> คุณดูดิ เป็นหมัดล่องหนว่ะ แล้วก็นั่นแหละ เรา เราก็เตรียมการต่อสู้นะครับ เราก็จะไปปั่นไฟนั่นเองนะครับ เราจะไปควบคุมไฟฟ้า นี่ ตอนนี้เราเป็นหมาป่านะครับ คุณดู เราสามารถพรางตัวได้นะ หายตัวได้นะ skill ตัวละครตัวนี้ เออ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ หายตัวได้นั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ปั่นไฟนะครับ ปั่นยังไงวะ ทำไงอ่ะ อ๋อ มันเหมือนไอ้นี่ คุณดู เหมือนแบบเกม Among Us อะ คุ้นๆวะ คุ้นๆแหละ เออ ก็เล่นมาอยู่แหละนะครับ ซึ่งมันก็จะให้เราปั่นไฟเว้ย ถ้าเราไม่ได้กดอะไรมันก็จะพัง เครื่อง เครื่องไฟมันก็จะพังนะ เราก็ต้องกดที่สีเขียวๆ เออ ให้มันเลื่อน cursor ให้มันเลื่อนไปที่สีเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราย่องต๊อกไปก่อน อันนี้คืออะไรที่หลบหนีปะ ใช่ไหมอ่ะ มี มีเทียนจุดไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านสู่ศาลนะครับ ใน map เกาะสวรรค์นั่นเองนะครับ โอเค นี่ไง อ๋อ นี่ไงเราก็ต้องมาปั่นไฟแถวๆนี้ คือเราปั่นแบบเราตอนนี้เราทีมเรามีสี่คนนะ ไม่รู้ว่าทีมเราช่วยกันปั่นหรือเปล่า โอเค กดไปนะครับ คือเราต้องยืนให้มันครบร้อยป่ะ <laughs> ไม่แน่ใจนะ ผมก็เดินออกเลย กิจกรรมผมไม่ได้อ่านมากนะครับ ก็เดินตามทางไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังงงแล้วก็สงสัยอยู่นะครับว่า ใช่เหรอวะ มันเป็นอย่างนี้เหรอ ด่านแบบด่านพิเศษนะครับ ก็โอเคก็เข้าใจนะครับ การที่จะได้อะไรที่แบบฟรีๆเงี้ยมันก็ต้องแลกกับการเสียเวลามันนิดนึงนะ ก็เล่นๆไปเถอะครับ ไม่มีอะไรมาก โอ้ นี่ไงเพื่อน เพื่อนเราเป็นนกเพนกวินหรือเปล่าวะ กดไปครับเพื่อน กดไป กดไป โอเค เหมือนจะไม่มีปีศาจมาล่าเรานะ ตอนนี้เราก็เป็นแบบชิวๆเลยละกันว่ะ เห็นปะ เนี่ยเราก็จะเป็นคูณสองนะ เพราะว่าอยู่กับเพื่อนสองคนนะครับ นี่ไง นี่ผมกดสุ่มทีมมานะ เอาซ่อมล้มเหลว ผมกดผิดเหรอวะเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับ รอก่อน เดี๋ยวรอก่อน นี่ไง ซ่อมสำเร็จนะครับ โอเค เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ชนะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ rank silver นะครับ คุณดู อัพจาก rank bronze สามขึ้นมา rank silver หนึ่งนะครับ โอเค ก็โอเคนะ ก็ในเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมขอกดเริ่มเกมอีกสักรอบแล้วกันนะ โอเคครับ มาอยู่กับรอบที่สี่นะครับ ชนะฟรีๆมาสองรอบตั้งแต่ต้นเกมนะ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคว่าเราจะได้เป็นอะไร เรามาลุ้นกันนะครับ เราจะได้ อ๋อ คุณคือผู้รอดชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราหาซื้อตัวอื่นแล้วกันนะ เราจะเป็นน้องกวางนะครับ skill พิเศษของเขาก็คือ อ่ะ
อ้าว
ยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยก็คือ
อ๋อลืมไปเพื่อนมัน
skill พิเศษมันก็คือสามารถพังพรางตา
มันนี้ เย้แกนี้ผิดเหมือนเดิมอีกแล้ว
ปีศาจได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อน rank มาอยู่ silver สอง เออ ขึ้นมาแบบงงๆ ได้ไงวะ ยังไม่ทันเล่นเลย อย่างว่า กิจกรรมก็อยู่ตรงนี้นะ ก็เนี่ยภารกิจตอนนี้เราก็เล่นมาประมาณสองนาทีละ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อนะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ น่าจะเกมที่ห้า โอเค เราเป็นปีศาจแล้วนะครับ ตอนนี้คุณคือปีศาจนะฮะ มีเวลาให้ประมาณสิบ ยี่สิบวิมั้ง ให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเป็นตัวอะไร ผมขอเลือกตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าผมอ่าน skill เมื่อกี้ว่ามันมีการเคลื่อนที่เร็วสองนะครับ ก็คือจะวิ่งไวคูณสองนั่นเองนะครับ นี่เป็นไง ตัวละครเฟี้ยวจัดเป็นไง โอ้โห ล่าน้องแคคตัสนะฮะ เตรียมเริ่มการต่อสู้นั่นเองนะครับ อาตุมาคัสนะฮะ ไล่ล่านะครับ กำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมด โอเค มีถือดาบไฟด้วยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเดิน เดินไม่ได้ วิ่งเอาเลยแล้วกัน มีตัวน้องแคคตัสจะวิ่งหนีนะครับ ตอนนี้ ตามเลยครับ ตามเลย มามาหนีขึ้นบ้านเหรอนะหมูเอาดิฟันไปหนึ่งทีปึ๊บโดนไหมครับครึ่งหลอด อุ้ยอุ้ยเลือดเลือดมันเต็มอีกรอบนึงแล้วนะฮะ คือถ้าเราฟันปุ๊บเนี่ยฟันโดนนะ มันก็จะเสีย
First blood.
เขาเรียกว่ากดนี่ไง first blood นะฮะ มันก็จะกด skill ไม่ได้นะครับ กดตีกดวิ่งอะไรไม่ได้นะฮะ ก็คือเหมือนจะแบบ stun ไปนั่นเองนะ โอเค โดดลงบ้านมานะครับ เลือดของผมจะมีอยู่ประมาณห้าร้อยนั่นเองนะครับ โอเค คือผมอยากจะรู้นะครับว่าใครจะตีผมตายแค่นั้นแหละ ไม่น่ามีหรอก ปั่นไฟกันอยู่หรอหนู ขอเข้าไปแจมหน่อยแล้วกันว่าได้มาหนึ่งร้อย F นะฮะ อุ๊ย นี่ไง ไอตัวกวางมันพรางตาผม ล่ามันล่ามัน ตบ
Double kill.
ปั๊บ นี่ไง โดนตะปบ double kill โอเค ได้อยู่ ไป ไปต่อครับ ไปต่อ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้เขาเครื่องปั่นไฟเหรอวะ มีคนหลบหนี เอ้ย โดดข้ามไม่ได้เหรอวะ เป็น monster อะไรวะเนี่ย เอ้ย เป็นปีศาจอะไรวะ เป็นปีศาจยังไงกระโดดสูงไม่ได้ งง งงมากตอนนี้ โอเค เราก็ถือมีด อ้าว วิ่งมาอย่างนี้ก็โดนฟันสิครับน้อง โอเค กระโดดไม่ได้นะตอนนี้ โอเคครับ โดดขึ้นห่วงยางมานะครับ มาไล่ตะปบเลยครับ ตอนนี้ หนีไปไหน หนุ่มหนีไปไหนวะ ตะปบไปหนึ่งทีโดนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตามเลยแล้วกัน ล่าล่าล่า ชื่ออะไรเนี่ยเราอะ
Triple kill.
ชื่ออะไรเนี่ยเราอะ triple kill นะฮะ โอเค จัดไป จัดไป วิ่งหาตัวต่อนะครับ อ้าว ไอ้หนุ่มเอ็งมาหลบอยู่ทำไมในนี้ นี่ก็โดนพี่ดิ ฟันไปหนึ่งทีครับ ยืน ยืนมองก่อน ยืน ยืน ยืนเชิงก่อน
Quadra kill.
เป็นไง quadra kill นะครับ อื้อหือ แม่ ภาพมันก็ เอาจริงๆว่าผมปรับราบลื่นมาเล่นนะฮะ มั้งนะ ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้นะ โอเค กดฟันไปหนึ่งทีนะครับ เขา เขา เขายืนทำอะไรอ่ะ เขายืนทำอะไรอ่ะ
Unstoppable.
Monster Kill นะ โอเค <coughs> skill ปีศาจของเรามันก็จะมี เขาเรียกว่าปิดปากนะครับ skill ปิดปากนะครับ ซึ่งไม่ให้รู้นะครับ ให้ ไม่ให้ อ่า เขาเรียกว่าฝั่งสัตว์เลี้ยงรู้นะครับว่าเราฆ่าเพื่อนเขาได้อะไรเงี้ยนะฮะ
Unstoppable.
โอเค เดินไปนะว่า
มาครับ
มาว่า ปั่นไฟอยู่เหรอหนู เอ็งชื่ออะไรเนี่ย ณเดชน์คุณเกล้าเหรอ <laughs> ใช่ไหม ขอไล่ฟันเลยละกัน นี่มันพรางตาแต่ผมก็เห็นอยู่ลางๆนะครับ เป็นไง เอ้า กระโดด โอ้ย โอ้ย กระโดดพลาด มา มาน้องมา โดนกระทืบหน่อย ขอฟันหน่อยเว้ย อุ้ย เกือบตกบ้าน มาดิ จะหนีไปไหนน้อง น้องกวาง นี่ไงแตก
Unstoppable.
เป็นไง โกงจัดตัวนี้ ไงครับ มา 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 อุ้ย เขากำลังซ่อมไฟกันอยู่เลยอะ ไม่น่าทันหรอก พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วจ้าน้อง สองคน อุ้ย เขาปล่อย skill อะไรไม่รู้ใส่ผม ฟันหน่อย นี่ไง ตายครับ
Unstoppable.
มาครับ นี่ก็หนีกันจ้าละวันเลยทีนี้ วิ่งกันวุ่นวะวุ่นวายเลยทีเนี้ย คนนี้นี่หนีเก่งจริงๆเลยว่ะ มานี่สิ เดี๋ยวจะฆ่า มานี่เร็วๆน้อง อย่า อย่าคิดจะหนี อย่าคิดจะหนี ขอฟันหนึ่งที โดนไปครึ่งหลอดนะครับ อุ๊ย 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 เขามี skill เพิ่มเลือดนะฮะ แคคตัสตัวนี้ ขอฟันอีกสักทีได้ปะ ขอฟันอีกสักทีได้ปะ กระโดด กระโดดหยองหยองก่อน หยองหยองก่อน ฟัน ไม่ได้ว่ะ ไปก่อน ไปก่อน ตาม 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 ตามตะปบนะครับ ตอนนี้ อย่าหนี มาให้ฟันเดี๋ยวนี้ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต โดดตามเขาเลยละกัน เปิด skill ปิดปากไปนะฮะ ไม่ให้บอกใครว่าเราอยู่ตรงนี้นะ ไอตัวนี้แม่งจุกเก่งว่ะ เชี่ย มาดิ เอาอย่าหนีไปไหนน้อง จะหนีไปไหนอ่ะ ตายคาหน้าต่างไปนะครับ โอ้โห เอ้า มีพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาเต็มเลยนะครับ ตอนนี้มีคนหลบหนีไปได้ว่ะ เฮ้ย เขาหลบหนีไปไหนกันวะ อ้าว นี่พวกเองมาอยู่กันตรงนี้อีกแล้วหรอ มาดิ รออะไรอ่ะน้อง ก็ฟันสิครับอย่างเงี้ย มามาฟันหนึ่งทีน้อง แคคตัส อุ้ย นี่ อ๋อ แคคตัสตัวนี้มันจะมี skill เพิ่มเลือดของตัวเองนะฮะ ถ้าหนีหลบทันก็แปลกนะครับ เพราะว่า monster เราเนี่ยวิ่งคูณสองเลยนะ เอาดิ ผมว่า skill แคคตัสนี่มันน่าจะเอาไว้ช่วยเพื่อนมากกว่านะครับ แบบหนีด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็เปิด skill อะไรเงี้ย ผมจะได้ slow ผมปีศาจ เป็นปีศาจอ่ะ มันจะได้ slow ไป กระโดดขึ้นห่วงยางตามไหมครับ ตามตะปบนะ นี่จะหนีไปนะครับ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ไอ้หนุ่มเอ้ย นี่ไงล่ะ ตาม โอเค กระโดดลงไปครับ ตาม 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 อย่างงี้ต้องตาม โอ้ย เขาหนี ไอ้นี่ไง ผมชนะ ผมเก็บหมดเลยนะ แล้วก็ทีมเขาออก เหมือนจะหนีไปได้สองคนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ rank Gold หนึ่งนะครับ ขึ้นจาก Silver สอง ขึ้นมาโกหนึ่งเลยนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็กิจกรรมก็ให้เก็บนะครับ รูปผีน้อยนะ ผีโทเค็นผีน่ารักนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็มาเล่นกิจกรรมอันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ไปแล้ว